สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีคลิปวิธีการเรียกขวัญให้คนป่วยนะคะสำหรับ ที่ชาวเมืองนางรองทำกันมานะคะสำหรับคนป่วยที่อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุ หรือว่าป่วยรักษาไม่หาย ก็จะมีการทำพิธีเรียกขวัญนะคะ ตามความเชื่อของชาวนางรองนะคะ ซึ่งในการเรียกขวัญนะคะ ก็จะมี คนในครอบครัวของผู้ป่วยนะคะ มาช่วยเรียกด้วยเป็นลูกเป็นสามี นะคะ มาช่วยเรียกขวัญให้กลับคืนเข้าร่างนะคะ วิธีการนี้เป็นวิธีการแบบโบราณที่เชื่อกันมาแต่นมนานแล้วนะคะตั้งแต่บรรพบุรุษ ส่วนมากคนที่ทำเนี่ยค่ะก็จะต้องมีครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะทำเพื่อที่จะช่วยเหลือคนนั่นแหละค่ะนะคะสำหรับ สมัยก่อนนอกจากเราจะไปรักษาโรงพยาบาลแล้วเราก็ใช้วิธีดั้งเดิมที่บรรพบุรุษพาทำมานะคะก็คือการเรียกขวัญ
เรียกขวัญแม่น่ะเรียกแบบนี้นะ
ให้มาเข้าเนื้อเข้าตัวนะคะ ก็จะทำให้คนป่วยเนี่ยนอนหลับสบาย ก็คือมันเป็นความเชื่อนะคะในเรื่องของโบราณนะคะ ซึ่งเราก็ทำกันมาโดยช้านาน แต่ทุกวันเนี่ยมันก็จะเริ่มเลือนหายไม่ค่อยมีแล้วในยุคสมัยนี้นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราไม่ได้บังคับให้ใครมาเชื่อเหมือนเรานะคะ แต่อันนี้คือการเอามาถ่ายทอดนะคะ ให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่าวิธีการของคนสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นแบบนี้นะคะ คนที่จะทำก็คือจะต้องมีครูบาอาจารย์ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะมาทำได้เลยนะคะ
มาตาสกลเอ้ยให้เขามาอยู่กับลูกกับเต้าเขาซะอย่าพูดยาก
โอเคค่ะ
มา
เรียกวันเรียก
ขวัญแม่เอ้ยมามามาเรียกเลยขวัญแม่เอ้ยมามา
มาอยู่บ้านอยู่ช่องอยู่เรือนอยู่ข้างบ้านเองนี่ไปด้วยกับเขามามา มาเนอะมา อยู่กับลูกกับเต้ามาประกอบลูกประกอบผัวนี่ มา ไหนลุงไปตรงไหน ไหนลุงไปตรงไหนมาเนอะ เรียกลุงมาไปขวัญไปเอ้ยมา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  มาเด้อมาอยู่กันนะก็มา มาประกอบลูกประกอบผัวนี่มาเถอะมา มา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 คนไปเอ้ยมา มา มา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 คนไปเอ้ย มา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 
มาเด้อ
มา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  มาเด้อมาดูกับลูกกับเต้าประกอบลูกประกอบผัวประกอบหลานนี่มาอยู่ไหนก็มา มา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  อยู่ไหนเอ้ยคนไปเอ้ยมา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 คนไปเอ้ยมามามาอยู่ไหนก็มาเด้อคนไปเอ้ยมา มาเด้ออยู่ไหนก็มาเด้อคนไปเอ้ยอยู่ไหนก็มา
เทียนดับไว้นัด
อยู่ไหนก็มาเด้อคนไปเอ้ยมาเขาข้างเขาโบมาอยู่กับลูกกับเต้าประกอบลูกประกอบผัวนี่มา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  มาคนไปเลย มา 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 คนไปเลย มานี่ มานี่นะ ลูกเต้าก็มาคอยรับคอยรอง แล้วอยู่ไหนก็มาเถอะนะ ตาสกุลเลยปล่อยมาเถอะ
ตาสกุลเอ้ย ปล่อยมา
เลี้ยงไว้ดูนะ ปล่อยเอา ปล่อยเอ้ย ปล่อยเอ้ย
พูดง่ายๆ ตาสกุล
มา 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 มา
นัด โอ๊ย อ้าว รับแม่มาลูก โอ๊ย
มา
เรียกขวัญเสร็จแล้วก็ผูกขวัญค่ะ เป็นความเชื่อตามแบบคนแต่ก่อน คนโบราณนะคะ
มาอยู่บ้านอยู่ช่องเด้อยายเด้อ มาอยู่กับลูกกับเต้าเด้อ นั่นก็อย่าขัง กลางวันก็อย่าไปเด้อ จ้า อยู่บ้านอยู่ช่อง